คุณกำลังอยู่กับเจาะข่าวเช้านี้โดยดรธีรารัตน์พันธวี จันทร์ถึงศุกร์หกนาฬิกาทางวิทยุจุฬา หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
มีเรื่องเรื่องหนึ่งที่น่าจะได้ทราบกันคนที่เป็นเจ้าของรถยนต์นะคะ แล้วก็เดินกลับมาที่รถแล้วพบว่ารถไม่ได้ล็อกทั้งๆที่เอ๊ะเราก็ว่าเรากดล็อกไปแล้วหรือเราลืมหรือเราเคยชินหรือเกิดอะไรขึ้น หลายคนพูดตรงกันนะคะเพื่อนๆที่พูดคุยกันก็คุยกันเยอะแล้วในที่สุดก็ไม่ใช่แค่วงของเรามีหลายวงที่พูดเรื่องนี้ค่ะ นวัตกรรมรีโมทคอนโทรลในรถยนต์รุ่นใหม่ๆอาจจะไม่ได้มีคุณสมบัติในการช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้รถเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปนะคะแต่อาจจะเป็นดาบสองคมให้พวกมิจฉาชีพใช้เป็นเครื่องมือในการโจรกรรมรถยนต์และทรัพย์สินภายในรถไปได้อย่างง่ายดายเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับผู้ใช้รถมาแล้วหลายรายโดยที่ผู้ใช้รถไม่ทันรู้ตัว อาจารย์ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังอาจารย์ดุสิตสุขสวัสดิ์บอกว่า ได้พบว่ารีโมทรถยนต์บางยี่ห้อสามารถถูกบล็อกสัญญาณเปิดปิดล็อกประตูรถได้ซึ่งเป็นช่องทางให้พวกมิจฉาชีพใช้เป็นเครื่องมือโจรกรรมรถและทรัพย์สินภายในรถโดยระบบบล็อกนี้จะทำให้รีโมทรถยนต์ไม่ทำงานตามปกติจะมีทั้งสองกรณีทั้งการกดล็อกประตูและการเปิดล็อกประตูนะคะ อาจารย์บอกว่ากรณีการล็อกประตูเนี่ยพอเจ้าของรถลงจากรถแล้วกดรีโมทเพื่อล็อกรถแต่ถ้าถูกคนร้ายใช้เครื่องส่งสัญญาณที่ทำงานเหมือนรีโมทอีกตัวหนึ่งส่งสัญญาณรบกวนก็จะทำให้รีโมทของรถยนต์นั้นไม่ทำงานแล้วล็อกรถไม่ได้ ถ้าเจ้าของรถไม่ทันสังเกตกดตามความเคยชินและแทบจะไม่มองด้วยซ้ำไปเพราะทันสมัยเดินไกลหน่อยกดปุ๊บได้ยินเสียงแค่ได้ยินเสียงก็สบายใจและวงเล็บชะล่าใจเนี่ยเดินจากไปกลับมาอีกทีอาจจะไม่เหลืออะไรแล้วก็ได้นะคะถ้าไม่ทันสังเกตจะไม่รู้ว่ารถไม่ได้ล็อกคนร้ายก็จะสามารถเปิดประตูเข้าไปโจรกรรมทรัพย์สินภายในรถได้อย่างง่ายดายอีกกรณีหนึ่งคือขณะรถจอดล็อกประตูอยู่เนี่ยถ้าเจ้าของรถกดรีโมทเพื่อปลดล็อกประตูแต่ถูกคนร้ายส่งสัญญาณรบกวนประตูรถก็ไม่สามารถเปิดได้เหมือนกันวิธีการนี้เรียกว่าการบล็อกสัญญาณทำให้รีโมททำงานไม่ได้ เรื่องนี้อาจารย์บอกว่าลูกศิษย์หลายคนถูกโจรกรรมก็เลยหาคำตอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนพบว่าน่าจะมาจากระบบรีโมทคอนโทรลของรถนี่แหละค่ะซึ่งถูกคนร้ายก่อเหตุส่วนใหญ่เป็นรถที่ใช้ระบบรีโมทคลื่นวิทยุสัญญาณเดียวกันทั้งหมด ตอนนี้น่าสนใจตรงที่ว่ายังไม่มีวิธีป้องกันการถูกบล็อกรีโมทได้มีเพียงวิธีเดียวคือการใช้กุญแจรถในการปลดล็อกรถแทนการใช้รีโมท แล้วหวังว่าอาจารย์บอกว่าการออกมาพูดครั้งนี้จะทำให้มีคนหาวิธีแก้ไขเรื่องนี้ไม่ช้าก็เร็วเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ลุกลามได้นะคะ โตโยต้ามอเตอร์ออกมาพูดค่ะผู้อำนวยการฝ่ายบริการด้านเทคนิคคุณมนัสดาวมณีบอกว่า ระบบรีโมทคอนโทรลในรถยนต์ไม่ได้ผิดปกติในกรณีที่สัญญาณรีโมทไม่ทำงานเกิดจากการถูกรบกวนจากอุปกรณ์อื่นที่มีการปล่อยสัญญาณคลื่นวิทยุคลื่นแม่เหล็กหรือจากรีโมทด้วยกันเองหรือแม้แต่หม้อแปลงไฟก็ถือเป็นหนึ่งในหลายปัจจัยที่ทำให้รีโมทไม่สั่งการเพราะฉะนั้นหลังกดรีโมทเพื่อล็อกรถผู้ขับขี่อันนี้ต้องเตือนกันใหม่เลยนะคะ ต้องหันไปดูไปดึงประตูดูก็ได้ ตรวจสอบการล็อกจะด้วยสายตา หรือการดูสัญญาณไฟกระพริบของรถให้แน่ใจอีกครั้ง โดยปกติสัญญาณไฟของรถจะกระพริบและมีเสียงดังหนึ่งครั้งหมายถึงการล็อก และกระพริบสองครั้งคือการปลดล็อก โดยลูกค้าสามารถตั้งให้มีเสียงหรือไม่มีเสียงได้ด้วยตัวเอง แต่ไม่สามารถตั้งสัญญาณไฟการล็อกหรือไม่ล็อกได้นะคะ อันนี้ฝากเป็นข้อมูลนะคะ ไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรก เกิดมาหลายครั้งแล้วค่ะ จนสงสัยกันว่าเกิดจากอะไร